ได้เอาพูดภาษาใต้ก็ได้เราพูดไม่ค่อยชัดเด้
เราเราก็พูดไม่ใจโกยสัตว์เหมือนกันแล้ว
เออเราพูดภาษาใต้ไม่ค่อยได้เลยอ่ะเธอ
มัน
เธออะ
พูดไม่ได้เหมือนกัน
เออลำบากจังนะเกิดเป็นคนกรุงเทพนี่พูดภาษาใต้ไม่ค่อยได้นะ
เธอนี่ เธอเนี่ยเนี่ยฉันตัด ตัดผมหน้าหน้าด้าหน้ามาเองนะ
เออสวยส
ตัด ตัดแหวงไปเลย
สวยนะ แล้วไหนเห็นว่าเราจะหัดพูดภาษาใต้กันล่ะ
เราเราตัดผม
พูด
ผมมันเลย
พูดไม่ค่อยได้ใช่ไหม
มัน
มันไม่ค่อยชินนะนะเราเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมเธอ
มันแต่แต่แต่ว่านี่เราเราตัดผมหน้ามาแหวงไปเลย
เออหลัง เออนะลำบากจาน
มัน
เล่นอยากจังภาษาใต้เธอต่ำเปลือยเล่นฉับอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวในเพลงอะไรนี่ไอ้อะ
เธอ ต่ำเปลือยฉันเล่นภาษาใต้ฉับนี่ฉันเล่นไม่ฉับเลยเธอเป็นมะ
อืม
เธอเป็นมันฉันไหมอ่ะ
แต่แต่ฉันเอาไม้พิเศษมาตัวเช้า
เอามาทำเปลือ
เอาเอาเอามาเสกให้เธอเป็นตุ๊กตาไง
เอานึกว่าเสกให้ฉันพูดภาษาใต้ได้
เอาเอาก็ได้
เออ
หืมนี่นี่เธอเป็นอะไรอ่ะข้างนี้
โอ้ยอันนั้นอ่ะเป็น
อืม
ไอ้นั้นน่ะเป็นแบบปีศาจ
เธอ และและถ้าถ้าว่าเธอเธอทำให้ไอ้ฉันเป็นทำทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้เธอจะทำเหรอ
อืม
อ่าโอเคมามาอันนี้เลย ได้เอาพูดภาษาใต้ก็ได้เราพูดไม่ค่อยชัดเด้
เราเราก็พูดไม่ใจโกยสัตว์เหมือนกันแล้ว
เออเราพูดภาษาใต้ไม่ค่อยได้เลยอ่ะเธอ
มัน
เธออะ
พูดไม่ได้เหมือนกัน
เออลำบากจังนะเกิดเป็นคนกรุงเทพนี่พูดภาษาใต้ไม่ค่อยได้นะ
เธอนี่ เธอเนี่ยเนี่ยฉันตัด ตัดผมหน้าหน้าด้าหน้ามาเองนะ
เออสวยส
ตัดตัดแหวงไปเลย
สวยนะ แล้วไหนเห็นว่าเราจะหัดพูดภาษาใต้กันล่ะ
เราเราตัดผม
พูด
ผมมันเลย
พูดไม่ค่อยได้ใช่ไหม
มัน
มันไม่ค่อยชินนะนะเราเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมเธอ
มันแต่แต่แต่ว่านี่เราเราตัดผมหน้ามาแหวงไปเลย
เออหลัง เออนะลำบากจาน
มัน
เล่นอยากจังภาษาใต้เธอต่ำเปลือยเล่นฉับอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวในเพลงอะไรนี่ไอ้อะ
เธอ ต่ำเปลือยฉันเล่นภาษาใต้ฉับนี่ฉันเล่นไม่ฉับเลยเธอเป็นมะ
อืม
เธอเป็นมันฉันไหมอ่ะ
แต่แต่ฉันเอาไม้พิเศษมาตัวเช้า
เอามาทำเปลือ
เอาเอาเอามาเสกให้เธอเป็นตุ๊กตาไง
เอานึกว่าเสกให้ฉันพูดภาษาใต้ได้
เอาเอาก็ได้
เออ
หืมนี่นี่เธอเป็นอะไรอ่ะข้างนี้
โอ้ยอันนั้นอ่ะเป็น
อืม
ไอ้นั้นน่ะเป็นแบบปีศาจ
เธอ และและถ้าถ้าว่าเธอเธอทำให้ไอ้ฉันเป็นทำทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้เธอจะทำเหรอ
อืม
อ่าโอเคมามาอันนี้เลย